ดีค่ะ วันนี้มาพบกับกุลศรีสุวรรณโกลด์จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้นะคะก็ได้นำสร้อยแขนนะคะ สาม บาทมาให้รับชมกันค่ะ ก็จะมีลายทั้งนิยมขายดีแล้วก็ลายมาใหม่นะคะ ลายออกแนวเรียบๆหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่ลายแรกเลยนะคะ ลายแรกถือว่าเป็นลาย original สุดๆเลยค่ะ แล้วก็ร้านไหนๆก็ต้องมีติดร้านไว้นะคะลายนี้นะคะก็จะเป็นลายตุ้มแปดเสาตันค่ะ ตรงกลางนะคะจะมีตุ้มนะคะที่ประดับด้วยพ่นทราย การพ่นทรายนะคะ แล้วก็ขัดมันค่ะ ส่วนตัวเส้นนะคะก็จะเป็นลายแปดเสาค่ะ ลายแปดเสานี้นะคะก็จะมีเป็นเส้นถักเส้นเล็กๆนะคะแปด แปดเส้นนะคะมารวมกันก็จะกลายเป็นแบบทรงกลมๆนะคะ ก็เลยเรียกว่าแปดเสาตันค่ะ เส้นตันมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ออกมาแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบลายเรียบๆนะคะ หรือว่าอยากซื้อใส่สามบาท แต่ไม่อยากใส่แบบใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็จะแนะนำเป็นลายนี้เลยค่ะ ลายที่สองนะคะ ก็จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ ลายดอกพิกุลสวยงามมากๆนะคะ ด้วยความดีเทลนะคะ แล้วก็เป็นลายสุโขทัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลายนี้ก็จะออกตลอดเลยเนาะ ก็คือลายนี้นะคะ ก็ส่วนมากลูกค้าก็จะนิยมใส่กันมากๆเลยนะคะ ลายนี้นะคะจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ ก็ลายแบบล้วนนะคะ ก็จะมีแบบแบนนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะมีเป็นแบบโค้งที่เคยเอามารีวิวหลายๆครั้งแล้วเนาะ ด้านหลังเขานะคะแบบ structure ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเป็นลายโซ่นะคะ จะเป็นลาย เอ่อ จะเป็นลายแบบโซ่ขัดมันนะคะ แล้วก็ตัวเส้นนะคะก็ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ เหมาะสำหรับ เอ่อ ลูกค้านะคะที่ชอบใส่เรียบๆ แต่อยากมีลวดแบบให้เส้นมันมีอะไรหรือลวดลายที่สวยงามนะคะ ดูหรูหรามากเลยค่ะ ลายนี้ก็แนะนำอีกลายหนึ่งเลยค่ะ ลายถัดมาค่ะเป็นลายใหม่มาใหม่เลยนะคะ ลายนี้นะคะสำหรับคนที่แบบชอบลายแบบเวลาใส่จะดูค่อนข้างใหญ่นิดหน่อยนะคะ ก็ลายนี้นะคะด้วยความดีเทลของเขาก็ค่อนข้างสวยแล้วนะคะ ลายก็จะมีเป็นตลอดทั้งเส้นนะคะ ก็ จะมีเป็นตุ้มขั้นนะคะ จะเป็นตุ้มพ่นทราย ตัดลายจิกเพชรนะคะ ส่วนตรงตรง ส่วนตัวตัวเส้นนะคะของเขาก็ เอ่อจะมีเป็นเหมือนคล้ายๆกับเอ่อลายแบบเป็นเส้นๆแล้วก็ตัดลายนะคะ ก็แบบนี้นะคะก็ ครึ่งตันครึ่งโป่งค่ะ ก็อยู่กับที่คนใส่นะคะ เพราะว่าตัวต่อค่อนข้างแน่นเลยค่ะ เป็นห่วงอยู่ด้านในนะ นี่นะคะลายนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เวลาใส่แล้วดูแบบอื้อหือสวยงามมากจริงๆค่ะ ก็ลายนี้นะคะแนะนำสำหรับลูกค้าที่ชอบใส่แบบเออสร้อยแขนดูใหญ่ๆนะคะ ก็ลายนี้เป็นอีกลายหนึ่งที่แนะนำเลยค่ะ แล้วก็มาใหม่ด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะใส่ออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เส้นนี้นะคะมีตุ้งติ้งหัวใจพร้อมกับเส้นเลยนะคะ เส้นถัดมานะคะจะเป็นลายแบบ original นะคะสำหรับผู้ชายบ้างเนาะ เพราะว่าส่วนมากจะเอาลายผู้หญิงมารีวิวเนาะ แล้วแบบทุกคนอาจจะถามว่าแบบอยากเห็นลายผู้ชายบ้างนะคะ เราก็เลยเอามาเนาะ ลายผู้ชายส่วนมากก็จะเรียบๆนะคะ ไม่ค่อยมีลายเยอะเท่าของผู้หญิงค่ะ แต่ว่าลายนี้นะคะก็จะเป็นลายเลสแบนค่ะ ลายนี้จะออกโป่งนิดหน่อยนะคะ ด้วยความที่ตัวเลสของเขานะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันดูแบบ puffy นิดหน่อยนะ ก็จะดูแบบเหมือนกลมๆอ้วนๆนิดหน่อยนะคะ สลับกับการตัดลายจิกเพชรนะคะ ลายนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ลายสุดท้ายของวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นลายแบนๆเช่นกันค่ะ ลายนี้ผู้หญิงผู้ชายสามารถใส่ได้นะคะ ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ลายนี้นะคะก็จะมีการเล่นลวดลายค่อนข้างมากเลยนะคะ ก็จะมีการเล่นแบบเชฟอยู่ในตัวเส้นนะคะ แล้วก็จะมีการตัดลายนะคะ แล้วก็ เพิ่มความวิ้งวับให้กับเส้นนะคะ แล้วก็ตัว ข้างๆกับตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบขนแมวค่ะ แนะนำมากๆเลยนะคะ มีสอง สอง texture ในหนึ่งเส้นนะคะ คือคุ้มแล้วก็ สวยงามมากๆนะคะ นะคะ ตอนนี้ร้านเรานะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็น Premium Gift สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถช็อปของที่ร้านเราเยอะๆ แล้วก็มาลุ้นรับกันนะคะ